โอ้ย สวัสดีจ้า เบลเยียมยามเย็น เบลเยียมฮ้อนหลายเลยค่ะพี่น้องคะ ร้อนมาก ทักทายนิดหน่อยค่ะ นานๆ บ่ได้ไลฟ์สดเลยสาวสา เบลเยียมร้อนทั้งอาทิตย์เลยค่ะพี่น้อง ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องจ้า บ่ได้ไลฟ์สดหลาย ย้านพี่น้องลืมค่ะ ต้นทูนน้อยสาวสา ต้นทูนคล้ายๆต้นบอน จักว่ามาแต่ไสพี่น้อง เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้ว มันร้อนมากค่ะ เบลเยียม เบลเยียมร้อนจริงๆ ดอกโหระพางามๆพี่น้อง จักสิไปไสล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อ สาวสาก็ได้เฮ็ดงานเข้าบ้าน อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ บ่มีเวลากันไลฟ์สดคือหมู่เลยจ้ะ กินโคลาแล้วจะเลิก สะระแหน่พี่น้องเอ้ย ตัดใบเพิ่นออก แตกขึ้นมาอีกละ อันนี้คือบิสโลกค่ะ ต้นหอมนะคะ แต่เป็นต้นหอมน้อย ถ้าไว้จั่งซี้ปีหน้าก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เกิดใหม่ เพิ่นทนหนาวค่ะพี่น้องจ๋า บิสโลกจะเป็นต้นหอม แต่ว่าจะหยาบเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นจะหยาบมากเลยค่ะ ใส่ลาบจ้ะพี่น้อง อันนี้ถ้าไว้ในบ้านก็สิงามอยู่ค่ะ สาวสาไว้นอกบ้านก็เลยแห้งเลยค่ะ ทั้งอาทิตย์ร้อน ยิ่งวันนี้ พรุ่งนี้ ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เห็ดบ่ได้ไปหาดอกค่ะพี่น้อง อากาศแบบนี้จักว่าเพิ่นสิออกแบบใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ร้อน แต่คนก็ยังออกไปไสบ่ได้ ปีนี้ร้อนค่ะ บักหุ่งก็มีเลยจ้ะพี่น้อง จักว่ามาจั่งใด สงสัยสาวสาซื้อมากิน แล้วก็เลยเอามาหว่านเม็ด จั่งใดก็มีฮอดมะละกอพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ยืนดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวเนาะ ก็เห็นแค่ต้นนี่ล่ะค่ะ หน้าหนาวเพิ่นก็คือสิตุยแล้วค่ะ มะละกอน้อย ดินบ้านเพิ่นบ่ว่าเอาหยังใส่ไว้ก็เกิดเบิดเด้จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็พริกกินแล้วก็หว่านไว้ บ่มีหยังให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะช่วงนี้ บ่ได้เข้าป่าหาเห็ด อากาศร้อนหลาย สาวสาก็กินดึกค่ะ ทานดึก สวัสดีค่ะพี่เดนนิส สาวสาค่ะ ทาน 5 ทุ่ม 6 ทุ่มพุ้นค่ะ กว่าสิได้ลงคลิป อันนี้คือต้นขิงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดเลยจ้ะพี่ดาว เดี๋ยวนี้ อันนี้คือต้นตังโอบ้านเรานะคะ แต่พอเป็นดอก ดอกก็เก็บไว้ปีหน้า เยอะค่ะดอก ถ้าปีนี้ก็ปลูก ก็ไม่ได้ปลูกค่ะ มันร่วงออกจากต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นมาลงไว้ นู่นค่ะ <laughs> เม็ดร่วง เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนมาใส่ จะได้มีใบใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ พันธุ์ใหญ่ เพราะมันฮ้อนหลายเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเป็นตาซ่าง บ่แม่นว่าดัดจริตดอก ฮ้อนหลายก็คือจั่งว่าน่ะ ก็สิว่า คือลืมชาติเจ้าของแท้ มาจั่งใดจั่งค่อยจ่มว่าฮ้อน ฮ้อนก็ว่าฮ้อนนะเนาะพี่น้อง สิว่าเย็นจะได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ เนี่ย ติดตามกันอยู่ แต่พอทีเนี้ยหนูจะแคปไว้ เพราะว่าหนูจำชื่อช่องพี่ไม่ได้ มันนานเนาะ มันหลายคนหลายช่องก็มาโพด ลืมจริงๆ ค่ะ ขอโทษที เพราะว่าเวลามันไม่เด้งค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะจ๊ะ คันว่า โอ้ นี่ <laughs> แตงกวา คือสิบ่คือนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง สาเอาอันเมล็ดใบตังโอออกมาไว้ก่อนค่ะ เวลาแห้งแล้วอย่างนี้แหละค่ะ เวลาร่วงก็จะเกิดอีกจ้ะ นี่คือเมล็ดจ้ะ หอม พันธุ์หอมเลยจ้ะ มีเวลาขึ้นไลฟ์สดคือหมู่เลย เก็บเหรียญก็ธรรมดาแหละจ้ะพี่น้อง สาวๆ ก็ได้ เอาไปอย่าอ่อนแอเลยเนาะ แน่ เพิ่นสิหนี <laughs> คันขึ้นไลฟ์แล้วต่างบ้านต่างช่องเพิ่นแท้ๆ เด้ เดี๋ยวกันเด้อ บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้นี่ก็ได้ นี่ค่ะ ถ้าเป็นดอกแห้งจั่งซี้ก็เก็บตากไว้ ถ้าเขาร่วงในนี้ก็เกิดก็ได้กินจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ค่ะพี่น้อง ของปีหน้าจ้ะ เอาใส่กระปุกไว้ เวลานั้นเราก็มาหว่าน สาวสาเป็นคนมักปลูกไหมจ้ะพี่น้อง เป็นคนชอบปลูก เอาตากไว้นี่กัน เอาตาก ค่อยได้ปลูกหยังเลยค่ะพี่น้องจ๋า เอาอย่าฟ้าวตาลายเด้อ จิหาที่นั่งก่อน มันเปิดไมค์บ่ล่ะ โอ้ เปิดอยู่ เปิดไลฟ์จักนิดจักหน่อยจ้ะ จักสิว่าจั่งใด ฮ้อนหลายเนาะพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อ อีกอย่างหนึ่งทางบ้านเฮาก็ โอ้ จักหยัง ข่าวสารบ้านเมืองเฮาก็ติดตามแหน่ ปีนี้ก็จะมีแต่โหระพานี่ล่ะจ้า เอาไว้แกงให้คุณตาอยู่นี่ โหระพา แมงลักไม่ค่อยมีจ้ะ แมงลักปลูกยากปีนี้ ซื้อเพิ่นกินเอาค่ะพี่น้อง สั่งเอา สั่งทางอินเทอร์เน็ต เพิ่นส่งมาให้ สาวสาบ้านอยู่ใกล้ป่าจั่งซี้ก็ เมื่อก่อนเด้ คุยให้ฟังเมื่อก่อน มาอยู่ใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย หาซื้อของกินยากยาก เดี๋ยวนี้ผ่านเน็ตเด้ ฮอดหน้าบ้านมับส่ง แต่ว่าของมันออกเนาะ ทุกวันอาทิตย์สิ วันอังคารก็มาถึง อาทิตย์หนึ่งสั่งเทื่อหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ว่าเข้าท่าอยู่ ตะกี้โอ้ หากินยากคือหยังนี่ สาวสายังเป็นคนหายาก คันบ่แม่นอาหารไทยเพิ่นบ่กินเด้ ผักไทยก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ เป็นคนหายากอยู่ แต่ว่าเปลี่ยนแหน่แล้วล่ะพี่น้อง กินกับข้าวคือบ้านเพิ่นก็บ่เป็นเด้อสาวสา พี่น้องเอ้ย นี่คือเมล็ดร่วงเด้จ้ะพี่น้อง ของตังโอนะคะพี่น้อง อีกจักหน่อยนี่ก็ต้นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เต็มกระถางนี่นะ สาวสาตัดเด้นี่ รอยสาวสาตัด ตัดเอาไปแช่แข็งค่ะ แช่แข็งไว้ อยู่นี่เพิ่นสิเอาแช่แข็งไว้เด้พี่น้อง เอาแช่แข็งไว้ บ่ได้ใส่ซุปใส่หยังหน้าหนาวนะ หน้าหนาวก็บ่ค่อยอยากออกไปไสสิค่ะ เอาออกจากแช่แข็งมาโรย มันก็หอมคือเก่าเด้พี่น้อง บรรยากาศก็ อยู่นี่ก็ฮ้อน ฮ้อนแฮง แดดบ้านเพิ่นก็คือยังบ่คือแดดบ้านเฮาเนาะ แดดเมืองไทยก็ยังว่า มีวิตามินแหน่ แดดบ้านเพิ่นนั่นเนาะ บ่มีวิตามินเด้อค่ะ แดดบ้านเพิ่น ต้องซื้อวิตามินซีมากินพุ้นเด้ ซื้อวิตามินอีหยังมากินพุ้นเด้ อยู่บ้านเพิ่น บ่มีประโยชน์ประเยาดอก แดดบ้านเพิ่น บ่คือบ้านเฮา มันสิฮ้อนปานใดก็มีประโยชน์บ้านเฮา เฮ็ดทำนานี่ โอ้ พี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนาะ ทำนานี่ แดดร้อนๆ นี่ก็สู้เด้ บ่เห็นเป็นหยัง บ่เห็นเป็นไข้เป็นหนาว ค่ำแลงมาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า เข้ามาในไลฟ์สาวสาบ่มีหยังดอกค่ะ สาวสาบ่ พูดไม่เป็นจ้ะ ตามสไตล์ เว้ามาแลแปะแปดไปแล้ว พี่น้องเอ้ย คนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้ เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนไม่ได้ เพิ่นว่าแม่นอีหลีเด้พี่น้อง เปลี่ยนได้เป็นบางอย่าง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามาฟังสาวสาจ่มให้ฟัง <laughs> เสียงข้างบ้านลาวเปิดประตู ลาวฮ้อนลาวคือกัน ฮ้อนหลายเด้พี่น้องอยู่นี่ เอ้ย สงสาร อุ๊ย มีฮอดหมาพี่น้อง เพิ่นปล่อยหมาออกมาตัวนี้ ไทบ้านนี้มีหมาตัวนี้ เฮาจอบเบิ่งหมาเพิ่นบ่พี่น้อง จอบเบิ่งจักหน่อยเนาะ จอบเบิ่งได้อยู่เด้ ข้อยว่า อันนี้ เบิ่งซื่อๆ ดอก บ่ได้เอาดอก สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์ สวัสดีค่ะ สาวสาก็บ่มีหยังดอกค่ะ ไลฟ์เล่นพอได้เว้านำหมู่ซื่อๆ ค่ะพี่น้องจ๋า จอบเบิ่งหมาเพิ่นพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้อง มันบ่มีหยังสิเว้าค่ะพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ ขึ้นมาไลฟ์สดทักทายซื่อๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจสาวสา มื้อนี้สาวสาก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สาวสาขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บ่มีประโยชน์ประเยาบ่มีสาระก็เลยบ่อยากได้ยาวค่ะพี่น้องค่ะ ฮัลโหล ว้าว ว้าว พี่น้อง โอเคค่ะ ฝากเรือตัว ฝากเรือตัวเผ่าเมืองกอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง บางดงสวรรค์ โอเคค่ะ สาวสาขอลงไลฟ์กันเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ เพิ่นนั้นออกมาทางนอกค่ะพี่น้อง ข้างบ้านมาทางนอก บ่สะดวกไลฟ์ดอกจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ